Take me high and I'll sing, oh you make everything okay, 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 okay.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมในคลิปนี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับเราเนี่ยได้มาอยู่ในช่อง ไดโนซีนั่นเองฮะ คลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้มาอยู่ใน Roblox นะครับ แต่เราเนี่ยได้มาอยู่ใน ARK Survival Evolved ครับ แล้วก็คือผมเนี่ยได้ไป แอบฟาร์มมาแหละ แล้วผมเนี่ยก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ แต่เนื่องจากที่ว่ามันเกิด เนื่องจากที่ว่ามันเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับ ก็เลย ทำให้ผมเนี่ยมาหลงอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจำได้ว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะครับ แต่ว่าจำได้ว่าแต่ว่าไม่ใช่ดิจำไม่ได้ว่า บ้านผมอยู่ตรงไหน บ้านผมอยู่แถวนี้แหละแต่จำไม่ได้ว่าอยู่แถวไหน แล้วผมเนี่ยก็ได้เลี้ยงดิวโลด้วยนะครับ เอาจริงๆเนี่ยตอนแรกนะผมเนี่ยมี4ตัวนะครับ แต่ว่า มันตุยไปตัวนึงนะครับ ก็เลยเหลือแค่3นะครับ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงผมเนี่ยเยอะกว่านี้อีกนะครับ โอ้เรามาเจออีกัวโนดอนด้วย ตอนนี้เหมือนเริ่มเช้าแล้ว แหละ ขอปรับกราฟิกแป๊บนึง ไม่แน่ใจว่าปรับได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเกมน่าจะปรับไม่ได้ ก็ช่างมันแล้วกันนะครับ เราจะไป ที่บ้านของผมกัน เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัดไปตอนที่เจอบ้านเลยแล้วกันเลยนะครับ โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะขอตัดไปตอนที่ผมนะครับ เจอบ้านเลยแล้วกันนะครับ
A few moments later.
นี่นะครับ ผมเนี่ยได้เจอบ้านของผมแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ครับว่าทุกคนเนี่ยจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า ก็คือ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ ไม่แปลกหรอก มันบั๊ก เนี่ยนะครับ ก็คือปัญหาของคนที่เล่นในโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ ผมเลี้ยงไดโนเสาร์ไว้เยอะแบบ เยอะพอสมควรเลยแหละ เดี๋ยวผมขอเอาไดโนเสาร์เนี่ย พักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อยู่จุดไฟแป๊บ แล้วก็ทำการ อุ๊ย อุ๊ย ขอบคุณมาก อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห หนัก โคตรหนักเลย เอาไว้ว่านะครับ EP นี้เนี่ยนะ เราเนี่ยจะมาสร้างบ้านกันนะครับ แต่ขอเก็บก่อน และถ้าถามผมว่าไป เอาไข่มาจากไหนนะครับ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ ไปขโมยมาแล้วก็โดนกระทืบมาตลอดนะครับ เก็บของพวกนี้ก่อนนะครับ ไอเนื้อพวกนี้เนี่ยก็คือเอาไปให้ไอพวก สามหน่อนี้ได้นะครับ ให้คนละสอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราให้เนื้อพวกนี้กับไดโนเสาร์กินเนื้อเนี่ยก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเรากินไอ้พวกเนื้อเน่าเนี่ย เราก็จะ ได้ damage นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยดันกินได้ปกติเลยนะครับ ปกติแบบมากๆ ให้ดู stat ก่อน นี่คือ stat ของไดโนเสาร์ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้กินนะครับ นี่ครับ ไม่เป็นไรด้วย เจ๋งปะล่ะ เดี๋ยวผมจะลอง feed อีกรอบนะครับ หมดเลย นี่ครับ แต่ว่าไอ้ตรงค่าความหิวเนี่ยก็ไม่เพิ่มนะครับ ก็คืออย่างน้อยไอ้พวกนี้มันก็ยัง ไร้ประโยชน์อยู่ดี แต่ก็เหมือนเอาไปรีไซเคิลอะไร EP นี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาสร้างบ้านกันนะครับ สร้างบ้านหลังแรกของผมนะครับ เราเดี๋ยวจะไปทำการตัดไม้กันเลยดีกว่านะครับ โอ้จริงด้วยนะครับ ผมเนี่ยมีไอตัว mod shop ด้วยนะครับ สำหรับใครเนี่ยที่ เคยเห็น mod shop เนี่ย แต่ว่า อะไรดีวะแต่ว่าไม่เคยเอามาใช้เนี่ย แนะนำนะครับว่าให้ใช้เลยนะครับ ก็คือเป็นตัวต้นเกมที่ ดีพอสมควรเลยแหละ มันสามารถฟาร์มเบอร์รี่ให้เราได้แบบ เยอะมากๆเลยนะครับ ขออัพก่อน อันนี้เนี่ยผมเนี่ย เพิ่งไปจับมานะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเราไปดูอีกตัวกันดีกว่าครับ ตัวนึงนะครับ ขออัพก่อนนะครับ นี่นะครับโอ้โหไอตัวนี้แหละครับฟาร์มไฟเบอร์อย่างดีเลยนะครับ โคตรเยอะเลยครับ ของผมเนี่ยเป็นไอตัวนี้เนี่ย2,000กว่าแล้วนะครับ อีกตัวนึงเนี่ยเท่าไหร่600กว่านะครับ อีกตัวนี้ก็ด้วย 1,000 up แล้วนะครับ โอ้เนี่ยแหละครับ ข้อดีของ Moschops นะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับ ก็คือมันเดินช้านะครับ โอเค แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามผมจะพาไอ้ Moschops ทั้งสี่ตัวนี้ไปด้วย เออ นี่ไงหลักฐาน เสียงเกมเนี่ย มันบั๊กจริงๆนะครับ นี่นะครับ เสียงเกมเนี่ยมันบั๊กนะครับ บั๊กจริงๆ พาทั้งสี่หนอนี่ไปฟาร์มกันนะครับ ผมจะพาไอ้ตัวนี้ไปด้วย ขี่ไดโนเสาร์ไป ผมเลยต้องกด follow ไว้ด้วยนะครับ passive โอเค เราเนี่ยไปเริ่มตัดไม้กันเลยครับ ผมเนี่ยจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเสียงเพลงเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นการใส่เพลงแทนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพา Moschops เนี่ยไปฟาร์มพวกเบอร์รี่นะครับ เคลียร์ทางแหละ วิธีที่จะทำให้มันนะครับ ฟาร์มเองนะครับก็คือ อย่างแรกเลย กดตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย บนซ้ายบนนะครับ ก็คือมันเป็นหัวกะโหลกไดโนเสาร์นะครับ ให้เรากดไปเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดตรง Enable Wandering นะครับ ทุกตัวเลยครับ Enable Wandering อ่ะฮะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด stop นะครับ แล้วมันก็จะไปฟาร์มเองนะครับ แต่ก็ระวังมันหายด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็มีโอกาสจะหายด้วยครับ บางทีเนี่ยมันเดินเพ่นพ่านไปมั่วครับ มาพอดรักอะไรกันตรงนี้เนี่ย เต่ามันมีสี่ตูด เอ้ยไม่ใช่ มันมีสี่ขา ระหว่างทางเนี่ยผมเจอเทอรี่ซีโนด้วยนะครับ เห็นไหม แวบๆ ทุกคน
Hello there.
โอ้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 ถึงเห็นมันแบบนี้นะครับ ก็อย่าไปเข้าใกล้มันเลยนะครับ เพราะว่ามันวิ่งเร็วแล้ว damage ของมันเนี่ยโคตรแรงเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยลืมวิธีจับมันไปแล้วว่ามันจับยังไงนะครับ นี่นะครับแป๊บเดียวนะครับ โล่งเลยนะครับ โคตรโล่งเลยครับ พี่น้อง ไอพวก Moschops เนี่ยก็คือเป็นตัวฟาร์มเบอร์รี่อย่างแท้จริงเลยนะครับ ก็คือฟาร์มได้แป๊บเดียวนะครับ ก็คือเกินหลัก50แล้วนะครับ คือเรียกได้ว่าแบบฟาร์มเยอะมากๆเลยครับ มีประโยชน์นะครับไอพวกนี้เนี่ย เต่าอีกแล้วครับท่านผู้ชมเต่าอีกแล้ว ล้อเล่นผมไม่กัดมันหรอกแต่ผมจะสวมมันแทนล้อเล่นเหมือนกัน เอ้ยเจอ Moschops อีกตัวแล้วครับท่านผู้ชม เอาไงกับมันดี ฆ่ามันล้อเล่นครับพี่น้องผมไม่ฆ่ามันหรอก แต่ผมจะพอเหอะ พอรักกันอีกแล้วนะครับ แป๊บเดียวจริงๆฮะโล่งจริงๆฮะ
2,000 years later.
โล่ง โล่งจริงๆนะฮะโล่งเลยฮะ ไม่ได้โม้นะฮะโล่งจริงๆฮะ อย่างน้อยนะครับก็คือถ้าจะลงในขนาดนี้ครับอย่างน้อยก็คือ สัก4ตัวครับถึงจะโล่งได้ขนาดนี้ครับ งั้นเอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนจับไอตัว Moschops นะครับ ว่ามันจับยังไงนะครับ เดี๋ยวผมสอนครับก็คือตามมา เอา ผมนึกว่าตัวอื่นนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยอัพตัวนี้ก่อนนะครับ
5 minutes later.
ขั้นแรกนะครับให้เราเนี่ยใส่เบอร์รี่มาอยู่ตรงช่องนี้ครับจะเป็นเบอร์รี่อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำครับว่าเป็นเบอร์รี่ม่วงครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการเดินไปหามันนะครับแล้วก็ ป้อนเบอร์รี่ม่วงให้มันนะครับ อย่างนี้เลยครับ แล้วเราเนี่ยก็ต้องรอนะครับ รอให้มันเนี่ยขึ้นรูปอาหารนะครับ
A few minutes later.
โอเคครับมันขึ้นรูปอาหารแล้วครับเราเดี๋ยวก็ป้อนมันอีกรอบครับ เท่านี้ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการป้อน สำหรับการ tame ไอ้เต้า Moschops นะครับ ผมชอบลืมชื่อมันตลอดเลยครับก็ เป็นอย่างนี้แหละมัน ช่างมันเถอะ ก็คือผมลืมไปแล้วว่า มันอ่านว่ายังไง Moschops ฮะ ผมพูดอะไรของผมเลย ทุกคนเอาเป็นว่าไม่ได้ยินแล้วกันนะครับ โอเคเรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ
One eternity later.
ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เคลียร์พื้นที่หมดแล้วนะครับ โอ้แต่ตอนนี้ก็คือหนักมากเลยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องทำการ craft ก่อนนะครับ เอาตรงๆแล้วของผมเนี่ยใช้อย่างเยอะเลยครับ ก็คือเราเนี่ยต้องมีพวกไดโนเสาร์นะครับ คอยแบ่งเบาภาระกันนะครับ ทำไมผมใช้คำนี้แล้วรู้สึกแปลกๆวะ ให้เราวางพื้นก่อนนะครับ อย่างนี้ครับ ต่อไปครับ 3ผมเนี่ยจะสร้างแบบ 3x3 ก่อนนะครับ มันมีตัวหนึ่งขึ้นบ้านผมแล้วอ่ะทุกคน ตอนที่ พามันมาถึงบ้านเนี่ยก็อย่าลืมปิดไอ้ตรง Enable Wandering เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเดินไปทั่วนะครับ แล้วเราจะบางทีอาจจะหามันไม่เจอนะครับ แล้วเราก็ต้องตามหานานเลยแหละครับ ขอปิด Enable Wandering ก่อน น้ำหนักเบาขึ้นเยอะเลย Enable Wandering ก่อนนะครับ ต้องเช็คให้แน่ใจแล้วนะครับว่าครบทุกตัวแล้วครับ ปิด Enable Wandering อยู่ครบทุกตัวไหมวะเนี่ย น่าจะอยู่ครบทุกตัวนะครับ คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปยาวแบบน่าจะยาวพอสมควรเลยเหรอครับ แต่ก็ อย่างนั้นแหละครับ คนดูจะได้แบบดูแบบจุใจนะครับ ขอ drop ก่อนนะครับ หนักเกิน ของอะไรหนักได้ขนาดนี้เนี่ย กินน้ำก่อนนะครับ เอ้า สวยแล้ว คือประเด็นเนี่ยก็ ลืมตักน้ำมา อุ๊ยหนัก เดี๋ยวพามอดช็อปออกไปก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเราจะทำแบบนี้นะครับ นี่ หมดแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ก็ สำหรับคลิปเนี่ย โอ้ยสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้อง จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคนดูชอบเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ แล้วก็กดไลค์กันเยอะๆด้วยครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ ลาไปกับไดโนเสาร์สองไอ หลายตัวด้วยครับ บุยบุย